ครับสวัสดีครับสำหรับคนที่ใช้รถ Toyota Camry นะครับหรือว่า Toyota ต่างๆครับก็จะมีน้ำของเขาน้ำหล่อเย็นนะครับ เป็นตัวระบายความร้อนด้วย รังผึ้งนะครับ แต่ว่าของเขาจะเป็นพิเศษนะครับไม่ใช่ใช้น้ำปกตินะครับ จะเป็นน้ำ ออกคล้ายๆสีชมพูสีหรือว่าสีม่วงนะฮะ ก็ถ้าเป็นขนาดลิตรนะครับลิตรประมาณสัก กล่องเล็กนะครับกล่องเล็ก ขวดเล็กก็ประมาณสัก150 บาท ถ้าเป็นขวดใหญ่ก็ประมาณ400นะครับอันนี้ผมซื้อขนาด 400 มาไว้เติมด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับเป็นน้ำนะครับจาก toyota นะครับ premix นะฮะ super long time coolant นะครับก็คือ เพิ่มชีวิตของการหล่อเย็นขึ้นมานะครับ1แกลลอนประมาณ 3.785 ลิตรนะครับ นี่นะครับ ก็ราคา 400 บาทนะถ้าเป็นขวดเล็กก็ 150 บาทนะซื้อขวดใหญ่ไว้เติมดีกว่านะครับ น้ำยาเติม <coughs> หม้อน้ำรถยนต์ toyota สูตรพิเศษนะครับน้ำยาพร้อมใช้งานไม่ต้องผสมน้ำเพิ่มนะครับ นะครับผ่านมาตรฐานออส ผมเติมนะผมไม่ต้อง ล้างหม้อน้ำนะเติมไว้ เอาวิธีการใช้นะครับถ่ายน้ำมัน หล่อลื่นออกก่อนนะครับ อย่าเปิดฝาหม้อน้ำครับให้เปิดที่พักหม้อน้ำนะครับขณะเครื่องเย็นลงเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเติมกันเลยนะครับว่าเป็นไงบ้าง ก่อนอื่นนะครับต้องดึงนี้ออกมาก่อนนะครับ ครับดึงออกมาแล้วก็ เจาะ สักเล็กน้อยนะครับ ก็อย่าลืมต้องใช้กรวยนะครับในการตวงด้วยนะครับมันถึงจะไม่ได้หกนะครับ เราตามมาเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับห้ามดึงออกมานะมันจะมีความร้อนทำให้หน้าเราโดนได้นะร้อนมาก ร้อนก็เปิดที่ฝาหม้อพักอย่างเดียวนะครับแล้วก็เติมไปขณะนี้ก็น้ำก็ ยังจะมีตัว L กับตัว F นะครับ ก็ หายไปนะครับเราก็พยายามเติมให้มันนะครับเพราะว่าอยู่นานๆมันจะทำให้เกิด ความเจือจางออกไปแล้วมันจะระเหยไปเรื่อยๆนะครับ ใส่กรวยเข้าไป หรือว่าดึงออกมาก่อนก็ได้นะ แล้วก็เทน้ำ เนี่ยได้ระยะของเขา คล้ายๆสีชมพูนะ ไม่ต้องเติมมากถ้าเติมมากมันก็ทำให้ระเหิดออกมาเลยออกมาเหมือนเดิมนะเราแค่เติมให้ถึงประมาณตัว F ก็ได้นะฮะ ดูก่อนถึงไหนละ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็ให้อยู่ประมาณ F ตอนนี้ก็โอเคนะ ถ้าสูงไปแต่ มันก็ระเหิดออกมาเรื่อยๆนะก็หมดเหมือนกันนะ เราก็พยายามดูด้วยนะถ้าแห้งเมื่อไหร่ก็คือเครื่องมันจะน็อกนะ มันจะร้อน ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe กัน Plus ด้วยนะฮะอย่าลืมใช้น้ำดีๆเฉพาะ toyota นะ หากใช้น้ำปกตินะมันจะไม่มีคุณสมบัติของมันนะ อันนี้มันจะช่วยได้เยอะนะครับนี่ครับผม น้ำหล่อเย็นนะป้องกันน้ำ ป้องกันการแข็งตัวในน้ำหล่อเย็นนะครับช่วยระบายความร้อนป้องกันไม่ให้เครื่องร้อนจัดนะ ช่วยป้องกันการกัดกร่อน ในระบบ หล่อเย็นได้ดีนะฮะ นะครับก็ง่ายๆครับอย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe ขึ้น Plus ด้วยนะสำหรับการเติมน้ำ เฉพาะของ toyota นะครับ จะทำรักษาหม้อน้ำของเราอันนี้ดัง นี่แอร์นะด้านหลังจะเป็นหม้อน้ำ และนี่พัดลมนะครับ มันอยู่คู่กันนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ